อยากกินป่นกุ้งเอวชินกรไปใส่กุ้งให้หลายเที่ยแล้วก็บ่ไปใส่จักเที่ย มื้อนี้ข่อยก็เลยไปซื้อหัวอาหารมาให้สองถุง เอาต้องใส่ละบัดทีนี้ ไปซอกอันบั้งใส่กุ้งมาแต่อยู่ข้างไฮ่นา ยังอยู่ 12 อันล้างไว้แล้ว ยากคาแต่ซ่อมรถหลาย ซั่วสิมาใส่ให้ข่อยจนว่ามืดดำกำตา บ่เห็นหุงเห็นเหี่ยวแล้วจนว่าได้ไต้หม้อแบต ใส่หัวอาหารไปจักกำมือหน่อยหนึ่ง ใส่แล้วแล้วก็ย่างหาเสียบนำข้างสางหลังเฮือนนี่ล่ะ ของพ่อข่อยมาตึกปลาตะเพียนนั่นล่ะ แต่ว่าตอนนี้หญ้ามันขึ้นฮกแล้วก็น้ำมันขึ้นสูงแล้ว ฝนตกยังมื้อยังเว็น ตกหมดมื้อหมดคืน น้ำก็หลายขึ้นหลายขึ้น กกไม้กกไหลเหี่ยวตายเบิด มันอมน้ำแช่น้ำ หญ้าฮกปานนี้ ผู้เจ้าว่าข่อยสิได้กินกุ้งบ่เอา นี่ใส่ใต้กกยมเลย เป็นเดิ่นดี เป็นตากุ้งเข้าดีซั่นนะ แล้วก็ย่างอ้อมมาฝั่งอันพี้ ตอนตึกแหเอาปลาตะเพียนน่ะ หญ้ามันบ่ได้หลายปานนี้ 2-3 เดือนที่แล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันปัจจุบันเลยล่ะ เทิงหญ้าเทิงน้ำหลายคัก แมงก็บินเวินวันเวินวัน มันมืดแล้วเนาะ ออกมาใส่ตะเว็นๆก็บ่มา บั้งใส่กุ้ง 12 หลัง ข่อยสิได้กินจักโต เอาผู้เจ้ามาถ้าเบิ่งเอาโลด คิดอยากป่นกุ้งซั่นดิ ตำใส่แจ่วเผ็ดๆ บีบบักนาวใส่ บักขามเปียกใส่แฮงแซ่บ หรือว่าใส่บักกอกนี่ก็แซ่บ รถวีวอนี่ก็แล่นเกือบซุมื้อเลย อันตรายคัก ถนนเส้นนี้รถแล่นแฮงๆ จะได้กินบ่ คือใส่น้ำเลิกแท้ อ้าว สงสัยมื้ออื่นสิได้มาตัดหญ้าออกอยู่ ฮกโพดวะ กุ้งกะยองขาข่อย โอ้ย บอกว่าใส่ตะเว็นตะเว็นตะเว็นก็บ่ใส่เด้อ มาใส่ยามมื้อคืนมืดดำกำตา เห็นอีหยัง จั่งแม่นโพดคักซะเว้ย ไปใส่มาเบิ่งท่าทางฝนก็สิฮำมาอีกเด้นั่น จะได้กินบ่กุ้งข่อย คันฝนตกนี่กุ้งบ่เข้าเลยเด้ บอกว่าใส่ตะเว็นบ่ได้ติ บอกว่ากุ้งบ่ทันได้เข้าฝั่ง หยังใส่กุ้งมันต้องรอกุ้งเข้าฝั่งก่อนซั่นบ่ ต้องรอยามค่ำก่อนมันจั่งสิเข้าฝั่ง ยามเว็นมันลอยเล่นกลางสางพุ้นบ่ มันบ่เข้าฝั่งซั่นติ จั่งใด แต่ว่าอันสางนี่มันเป็ดมันลอยน้ำเด้อ มีเป็ดหลงมาตัวหนึ่งมันลอยอยู่นี่ มันก็สิกินกุ้งหอยปูปลา จักมันสิยังบ่ยัง 2-3 ปีคืนหลังไปหั่น น้ำมันบกเนาะ เพียงเขานี่ล่ะ ใส่โอ้ย 10 กว่าบั้งนี่ล่ะ ได้เต็มบั้งเลย หลายคัก มีแต่โตใหญ่ๆ ตอนนั้นชินกรมันก็ตำมันเขาเนาะ เอาเขาไปกี้ไปตำปั่นตากแดดให้ยังนี่ล่ะ เขาดีดี หยอดปลาแดกจักหน่อยซะแล้ว ว่าอันนี้ฟ้าวอันแดดบ่ออก บ่มีแดดตาก ก็เลยซื้อหัวอาหารปลาดุกมาใส่เลย เอาเม็ดใหญ่ๆ มันจั่งอันฟูองลงเองเลง จักสิได้กินบ่ป่นกุ้ง ข่อยเก็บอันผักลัดเลย มาพ้อผักบุ้งอยู่คูสาพอดี เด็ดเด็ดเด็ดไว้ถ้าไปกินกับป่นกุ้ง <laughs> บ่รู้แล้วว่าสิได้บ่ดอกกุ้ง แต่ว่าเด็ดไว้ก่อน เบิ่งชินกรมันย่างเหยียบของข่อยเด้อ เป็นตาสูนบ่ เป็นตาถีบลงน้ำบ่ เอา จะมันเป็นจั่งใดเนาะน่ะ บ่เบิ่งฟ้าเบิ่งหมอก บ่เบิ่งอีหยังจักแนวเลย ส่องมีบ่ตากุ้งน่ะ เหลียวเบิ่งจักบาดก็ดู ก็บ่เห็นเด้ ปกติคันมันมีนี่ คือส่องไปนี่ ตาแดงหยาบหยาบเลยเด้พี่น้อง อีหลี คันกุ้งหลายมันสิตาแดงหยาบหยาบใส่ไฟเลยล่ะ ยามเฮาส่องไฟไป อันนี้มีแต่ป่าหญ้าฮกอือถืออยู่ สิใส่ถิ่มไว้นี่ล่ะ ขอดไว้พร้อม หมายไว้พร้อม เดี๋ยวจำบ่ได้ว่ามันอยู่ไส เพราะว่าเฮามาใส่ยามคืนเฮาบ่เห็นหุง ปลานี่ก็ออกไปไฮ่นาเบิดแล้วล่ะ มื้อใดว่างข่อยสิมาตกสู่ผู้เจ้าเบิ่งว่ามันมีบ่ ตัดหญ้าแล้วก็ปูสาดเฮ็ดหม่องแคมปิ้งน่ะนะ ซื้อเก้าอี้แคมปิ้งมาบ่ทันได้ไปนั่งอยู่ สิเอามาปูนั่งเดิ่นสานี่ล่ะ แต่ได้ 2 ชั่วโมงข่อยหิวข้าวแล้วก็เลยบอกชินกรมายามกุ้งเบิ่งกะน้ำมันติดบ่ ฟ้าวเนาะ อยากแล้ว ยกขึ้นมา ดิ้นยาวยาวเต็มบั้งอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย แต่สะออนคัก บ่แม่น ได้จัก 10 กว่าโตนี่ล่ะ โตน้อยๆ มันบ่ใหญ่แหม กุ้งปีนี้มันคือบ่ใหญ่บุ หรือว่าเป็ดลักกินมันแล้ว หรือว่าปลาในสางหลายมันก็เลยกิน ได้ส่ำใดก็เอาล่ะ ข่อยหิว บุ้งก็เก็บไว้ถ่าแล้ว เอาเลย เคลียร์ออกเลยเอา อันนี้ยามบั้งแรกก็หมานอยู่นิดหน่อย <laughs> แต่บ่ได้หลาย ฝั่งนี้มันมีขี้ดินมันก็เลย มันสงสัยมันมักอยู่นำหม่องขี้ดินหม่องแปนๆ แล้วก็น้ำตื้นๆ แหม เพราะว่ายามคืนมันน่าสิขึ้นมาลอยคอ คิดว่านะ ประสบการณ์ 2-3 ปีที่แล้วที่เคยใส่ แล้วก็ฟังพ่อข่อยเว้าว่า เออ ลาวใส่จั่งใดจั่งใด จริงคันอยู่นำไฮ่นา ข้างไฮ่นาบ่ฮกก็ใส่นำไฮ่นาก็ได้เด้ มันจั่งได้หลาย เพราะว่าข่อยเคยไปใส่กับอ้ายแต่กี้ โอ้ย ถุงเขียวหนึ่งเอามาก็บ่เบิดอะ หลายคักบ่ผู้เจ้าว่า แต่ว่าอันนี้ข่อยได้จัก 10 ตัวนี่ล่ะ ใส่กะคุไว้แล้ว บัดนี้สิไปยามหลังต่อไป อันนี้ก็ฮก จำบ่ได้ว่าเจ้าของอันเสียบไว้ไสแน่ <laughs> พุ้นน่ะ เสียบไว้อยู่ในน้ำเลิกเพียงแอวพุ้นน่ะ โอ้ย มันจั่งใดสิไปติดกุ้งล่ะ บัดเทื่อนี้กุ้งมันบ่ได้อยู่น้ำเลิกเนาะ มันก็ขึ้นมาน้ำตื้น เออ จกขึ้นมาเอา เฮาสิย้ายหมายใหม่ เพราะว่ามันอยู่เลิกโพด มันก็บ่ได้แล้ว ข่อยสิได้กินบ่ป่นกุ้งมื้อนี้ อันนี้ข่อยหิวก็เลยฟ้าวมายามก่อน แต่ว่าที่จริงมันก็ต้องยามยามมื้อเช้านั่นล่ะ เก็บผักบุ้งลัดถ่าแล้วเนาะ อยากเว้ย เอ้า บ่ได้ก็ย้ายหมายใหม่ เดี๋ยวข่อยสิมาตัดหญ้าให้ดอกยามมื้อเช้า ก็พอมีอยู่ แต่ว่ามันยังบ่โตใหญ่ปานใด พอยามแล้วเท่านั้นล่ะ ฝนตกห่ำดี ยามมื้อคืนตกหยังคืนเลย จักซั่นสิเข้าบ่เข้า ได้ส่ำนี้ล่ะ มาบ่ได้อีก ไปก็สิบ่อิ่ม ข่อยก็เลยปล่อยมันซะ เอ้า ยามมื้อเช้ามายามใหม่ได้จักหยุมหน่อยหนึ่งนี่ล่ะ แต่แม่นบ่หมานคักซะเด้อ ชินกรเอ้ย ใส่กุ้งแนวใดคือบ่หมานแท้วะ